สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมเอากล้อง DJI Action 4 มาติดที่ รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็เดี๋ยวจะรีวิวให้เพื่อนดูนะฮะว่าความคมชัดของภาพ แล้วความนิ่งของภาพมันเป็นไงนะฮะ เดี๋ยวลองชมกันเลยนะครับ อันนี้สีเดิมๆไม่ได้ย้อมสีจากในแอปนะ ไฟล์หลังกล้องเป็นแบบไหนออกมาเป็นแบบนั้นเลย ดูความนิ่งความคมชัดของยอดตึกนะ ผมชอบสไตล์นี้นะ จริงๆก่อนนี้ผมใช้ GoPro 7 แต่มันลอกแล้วพวกยางมันลอกนะฮะ น้ำเข้าพังมาละ อันนี้ผมปรับไว้ 1080 นะครับ 60 frame rate นะครับ ยังไม่ได้ปรับสุดนะ ลองใช้มาสักพักหนึ่งแล้ว แบตมันทนมากฮะ ทนกว่า GoPro เยอะมากเลย แล้วก็เซ็นเซอร์มันใหญ่นะตัวนี้ รูรับแสงนี่ f 2.8 เลยนะครับ ภาพนี่กว้าง 155 องศา คือถือว่ากว้างมากนะฮะ ถ้าเทียบกับ GoPro ที่ว่าต้องใส่พวก Max Lens Mod แล้วตัวนี้ไม่ต้องใส่ Max Lens อะไรเลยนะครับ รูรับแสงกว้างขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นกลางคืน noise หรือตัวไอเกณฑ์ที่ถ่ายตอนกลางคืนเนี่ย ตัวนี้ทำได้ดีมากนะฮะ ประทับใจนะครับ หรือก่อนนี้ผมใช้แค่ GoPro 7 ก็ไม่รู้ ผมว่า GoPro 7 มันก็ชัดแล้ว ถ้าไม่พังผมก็ไม่ซื้อใหม่นะครับ ตัวนี้เกรดสีสวยนะครับ แต่อันเนี้ยเอามาให้เพื่อนดูก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้ จะมีมุมอื่นๆที่ถ่ายสวยๆเอามาให้เพื่อนดูอีกนะครับ ตัวนี้มันสะดวกมากเลยนะเพื่อน มันใช้ตัวคลิปล็อกมันอะมันเป็นแม่เหล็กเป็น magnet แบบปลดล็อกสะดวกไวมากนะ แล้วมันไม่ต้องเสียเวลามาหมุนหมุนหมุนออกอะ ตัวชาร์จก็เป็นUSB Type C แล้วก็มีเคสมาให้ในตัวเลยนะครับ ชุด combo เนี่ยแถมแบตมาให้อีก 2 ก้อน รวมก้อนนี้ด้วยก็เป็น 3 ก้อน เสียบเข้าไปข้างในได้เลยนะ ไม่ต้องกลัวแบตหมดออกทริปยาวๆเลย แล้วมันกินไฟน้อยอะ่ะ แนะนำเลยซื้อ combo set ดีกว่านะครับ combo set กดเอาในแอป Shopee นะครับ ราคาก็แค่10,000 เดียวนะ ประมาณเนี้ยไม่น่าจะเกินเนี้ย11,000ซื้อช่วง 7 เดือน 7 8 เดือน 8 อะไรเงี้ยนะครับ มาครบเลยของได้มาครบเลยเพียบเลยนะฮะก็ลองไปดูรีวิวตัวเต็มได้ แต่ถ้าใครยังไม่สะดวกที่จะซื้อในราคาขนาดนี้คิดว่ามันแพงเกินความจำเป็นไปก็ แนะนำตัวนี้นะ Sjcam ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านบนนะครับเนี่ยลองกดไปดูนะครับ ตัวนี้ก็ พอทดแทนกันได้ที่สำคัญเลยแบตอึดมาก อันนี้ผมทำรีวิวไว้ให้ละ ลองตัดสินใจดูนะเพื่อน แต่ถ้าคิดว่าความคมชัดมันยังไม่พอกับที่เราต้องการใช้นะครับ หรือจะเก็บ ภาพบันทึกความทรงจำอะไรก็แล้วแต่นะ ผมแนะนำตัวนี้ก่อน ชั่วโมงนี้ต้องตัวนี้นะ DJI Osmo Action 4 นะครับ ส่วน Osmo Action 5 อะไรเนี่ย ก็เป็นเรื่องของปลายปีหรือว่าต้นปีหน้านะครับ สำหรับสีสันนี่บอกเลยนะครับเป็นฟีเจอร์ที่พากันตกตะลึงนะครับสำหรับตัวเนี้ย มันมี D-Log M นะครับ Color 10 บิตก็คือเอามาเกรดสีได้เพิ่ม range dynamic เพิ่มขึ้นนะฮะเซนเซอร์สีมันจะออกมาดีมาก แต่เนี่ยผมถ่ายแค่แบบธรรมดาธรรมดาพอแล้วครับ ที่ติดใจเลยก็คือเรื่องแบตเตอรี่ฮะมันทนมากเลยอะ 4K 120 เฟรมนี่ถ่ายได้เขาเคลมไว้ 160 นาทีนะ แต่จริงๆมันก็อาจจะไม่ถึงนะ เพราะเมืองไทยมันเมืองร้อนด้วย มาชมภาพตอนเดินถ่ายมั่งนะครับ ว่าเดินถ่ายแล้วภาพมันจะออกมาเป็นไงบ้างนะ มาดูในจุดที่มีแสงนีออนแล้วก็จุดที่มีแสงไฟแบบ warm light ดูนะครับ เอาอกครึ่งโลครับ ลองดูสีนะครับ ผมว่าสีมันก็สดไม่แพ้ GoPro เหมือนกันนะ การเก็บแสงต่างๆ ความละเอียดการสั่น ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ดีในระดับหนึ่งเลยแหละ
59พี่เกิน
เกินไป 9 บาท
9 บาท
59ทอน41
ขอบคุณครับ
ชอบตรงที่มุมภาพมันกว้างมากแล้วขอบมันไม่โค้งบิดเบี้ยวมากนะ ยังเก็บรายละเอียดได้แล้ว มันไม่เบี้ยวจนเกินไปอ่ะ มันดูไม่ปลอมอะครับ ไปดูในจุดที่มีแสงเปลี่ยนดูมากนะครับ ด้านหน้าแสงมันจะแบบจ้าๆนะ อ่ะ ลองดูตรงนี้นะครับ ด้านนอกนะฮะ ที่แสงเป็นแสงจากพระอาทิตย์ที่มัน over หน่อยทางฝั่งขวามือนะครับ มันก็ยังเก็บรายละเอียดสีได้อยู่นะฮะ เดี๋ยวลองดูสีสันตรงนี้ดูนะครับ มีถุงใหญ่ไหมจ๊ะ
มีค่ะ
เอาถุงใหญ่ให้ ถุงใหญ่เท่าไหร่อ่ะ
มี20แล้วก็50
เอา50จ้ะ
เออโต๊ะ
อ๋อ50อ๋อ อันนี้เหรอครับ
เออ
โอเคนะ โดยรวมก็ผมให้ผ่าน ใครที่หาซื้ออยู่ก็ รอ 8 เดือน 8 เลยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ